สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งครับ ซึ่งในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่ร้อนแรงที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับ เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นเซเลบจากวงการดนตรีครับก็คือ Taylor Swift นะครับ ส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการกีฬาก็คือ Travis Kelce นะครับสองคนนี้เนี่ยที่อยู่คนละวงการเนี่ยเขามารักกันได้ยังไง ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกครับ พูดถึงชื่อของ Taylor Swift เนี่ยใครๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ขณะที่background ของ Travis Kelce ครับเขาคือผู้เล่นตำแหน่งปีกในหรือว่า tight end ครับของทีม Kansas City Chiefs นะครับและก็ตัว Kelce เนี่ยเคยคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์3สมัย ติดทีม Pro Bowl ครับ10 สมัย และก็ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งทศวรรษของ NFL อีกด้วยครับ Travis เนี่ยถ้าเกิดคนที่ดู NFL บ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยครับว่านี่คือผู้เล่นที่เป็นของจริงนะครับเขาถือสถิติครับเป็นผู้เล่นตำแหน่งปีกในคนเดียวที่รับลูกเกิน 1,000 หลาได้ 7 ซีซั่นติดต่อกันนะครับและเป็นผู้เล่นตำแหน่งปีกในคนที่ 5 ในประวัติศาสตร์ของ NFL ครับที่รับลูกได้เกิน 10,000 หลาอีกด้วยครับสำหรับภาพลักษณ์ทุกอย่างของทราวิสเนี่ยเป็นผู้ชายที่สาวๆอเมริกันชื่นชอบนะครับเพราะว่านอกจากเขาเนี่ยจะเป็นนักกีฬาที่เก่งกาจแล้วครับยังมีหน้าตาที่ดีครับหล่อเหลาครับสูง 196 เซนติเมตรหุ่นดีแข็งแรง แถมยังรวยอีกต่างหาก เขาได้ค่าจ้างจากต้นสังกัด Kansas City Chiefs เนี่ยปีละ 14.3 ล้านดอลลาร์ หรือว่าปีละ 465 ล้านบาท นี่ยังไม่นับค่าโฆษณาอีกนับไม่ถ้วนนะครับ ขณะที่เรื่องของประวัติความรักเนี่ย ทราวิสก็มีคนเข้าหาเยอะเลยครับ แต่ว่าเคยมีแฟนมาแค่ 2 คนเท่านั้นเอง คนแรกเนี่ยชื่อว่ามายาเบนเบอรี่คบกันไม่ถึง 1 ปี อีกคนนึงเนี่ยชื่อเคล่านิโคลนะครับคบคบเลิกเลิกกันได้ 5 ปี สุดท้ายก็ตัดกันได้เด็ดขาดครับ นับจากปี 2022 เป็นต้นมาเนี่ยทราวิสเขาก็ไม่เคยมีแฟนอีกเลย ซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปจีบใครด้วยนะครับ คือถ้าเกิดไม่เจอคนที่ใช่เนี่ยก็อยู่กับอเมริกันฟุตบอล หรือไม่ก็อยู่กับครอบครัวก็ได้ ความสุขของเขาเนี่ยก็คือการได้เล่นกับหลานสาวนะครับ ซึ่งเป็นลูกของพี่ชายที่ชื่อว่าเจสันเคลซี่ครับ หลังจากที่ทราวิสเคลซี่เนี่ยเป็นโสดได้ประมาณ 1 ปีนะครับ เข้าสู่ปี 2023 ครับ ความรักของเขากับ Taylor Swift ก็เริ่มต้นขึ้นครับ คือจริงๆ เนี่ยตัวทราวิสเนี่ยเขาบอกว่ารู้จักกับเทเลอร์มานานแล้วนะครับ แล้วก็ปลื้มเธอมากๆ ในฐานะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของวงการดนตรีนะครับ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้คุยกันมาก่อนเลยนะครับ เข้าสู่วันที่ 8 กรกฎาคมปี 2023 นะครับ Taylor Swift เนี่ยจัดคอนเสิร์ต Eras Tour นะครับที่สนาม Arrowhead ของสโมสร Kansas City Chiefs นะครับ ซึ่งด้วยความที่ Travis Kelce เนี่ยเขาเป็นนักกีฬาของทีมทีมนี้เนี่ยก็เลยมีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ตด้วย โดยนั่งอยู่บน box VIP ครับ ปรากฏว่าระหว่างที่ดูโชว์เนี่ยตัว Travis เขาบอกว่าชอบแล้วก็ประทับใจในความเก่งกาจบนเวที รวมถึงความสวยสง่าของ Taylor Swift นะครับทำให้อยากคุยกับเธอทันที หลังจากคอนเสิร์ตเลิกครับ ตัวทราวิสเนี่ยเขาบอกว่าอยากรู้จักกับ Taylor Swift เป็นการส่วนตัวนะครับ โดยในคอนเสิร์ตของ Taylor Swift เนี่ยจะมีธรรมเนียมหนึ่งครับที่เหล่า สวิฟตี้ เนี่ยจะทำกำไลข้อมือแบบ handmade นะครับใส่เป็นตัวอักษรต่างๆ บางคนก็ถักร้อยเป็นชื่อเพลงของ Taylor บางคนก็เขียนเป็นประโยคสั้นๆ เชิงแบบ inspiration นะครับซึ่งกำไลที่ว่าเนี่ยในภาษาอังกฤษมีชื่อว่า friendship bracelet ครับทีนี้เนี่ยระหว่างคอนเสิร์ตนะครับทราวิสเองเขาก็นั่งทำ friendship bracelet ครับด้วยตัวเอง 1 อัน โดยในกำไลข้อมืออันนั้นเนี่ยเขาแอบใส่ตัวเลขลับๆเอาไว้ซ่อนอยู่นะครับซึ่งหมายเลขนั้นเนี่ยก็คือเบอร์โทรศัพท์ของเขานั่นเองครับคือตัวทราวิสเนี่ยเขาคิดแบบง่ายๆเลยนะครับว่าเขาเนี่ยอยากตั้งใจทำ friendship bracelet 1 อัน เพื่อเอาไปให้กับ Taylor Swift นะครับจากนั้นเนี่ยพอคอนเสิร์ตเลิกปั๊บเนี่ยเขาก็จะเดินไปหาเธอที่ห้องแต่งตัวนะครับพอส่ง bracelet ให้เทเลอร์เนี่ยเห็นเบอร์โทรศัพท์ของเขาที่ซ่อนอยู่ใน bracelet ครับก็จะโทรมาหาเขาจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็จะเริ่มไปเดทกันเขาคิดแบบง่ายๆดื้อๆแบบนั้นเลยนะครับคือไอเดียของทราวิสเนี่ยก็ถูกมองกันว่าเป็นลูกเล่นที่แบบ old school ครับเป็นยุคโบราณครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยสมมติว่าดาราหรือว่าเซเลบเขาจะจีบกันเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากโซเชียลมีเดียกันก่อนนะครับเช่นไปแอบคอมเมนต์สตอรี่หรือไม่ก็แบบ DM คุยกันลับๆนะครับจากนั้นเนี่ยค่อยมานัดเจอกันทีหลังนะครับแต่ว่าทราวิสเนี่ยเขาไม่อยากทำแบบนั้นเขาอยากเจอเทเลอร์แบบเห็นหน้าเลยทันทีครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เทเลอร์เนี่ยเขาเล่นคอนเสิร์ตที่ Arrowhead เสร็จใช่ไหมครับทราวิสก็ตั้งใจจะเข้าไปหาเทเลอร์ที่ห้องแต่งตัวครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าไปถึงห้องแต่งตัวที่เทเลอร์อยู่ได้นะครับคือต่อให้คุณเนี่ยเป็นนักกีฬาชื่อดังและเล่นอยู่กับ Kansas City Chiefs อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อ Taylor Swift เนี่ยเขาเช่าสถานที่จัดงานคอนเสิร์ตไว้การรักษาความปลอดภัยก็จะเข้มงวดมากๆวันนั้นทราวิสก็เลยไม่ได้เจอกับเทเลอร์ครับเรื่องนี้เนี่ยตัวเทเลอร์เนี่ยมาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ภายหลังนะครับเขาบอกว่าทราวิสเนี่ยไม่ได้ติดต่อมาที่ผู้จัดการส่วนตัวของเธอก่อนด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ากดลิฟต์ลงมาหาดื้อๆเลยครับคือตามปกติแล้วนะครับเวลาเซเลบสักคนเนี่ยจะขอมาเจอกับเทเลอร์ในคอนเสิร์ตเนี่ยต้องมีการดีลกับผู้จัดการส่วนตัวก่อนนะครับซึ่งพอผู้จัดการเนี่ยโอเคแล้วนะครับจึงจะเปิดโอกาสให้กับเซเลบเนี่ยมาเจอกับเทเลอร์ได้ครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่ว่าทราวิสเนี่ยกดลิฟต์ลงมาหาโดยที่ไม่ได้นัดกันมาก่อนนะครับสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอกันครับเทเลอร์เนี่ยเคยพูดถึงเรื่องนี้ครับเธอบอกว่าโอ๊ยนี่มันไม่ใช่ยุค 1973 ซะหน่อยที่จะสามารถทำแบบนี้ได้ครับคือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนะครับคุณอาจจะแบบเดินดุ่มๆมาหาเซเลบแล้วก็อาจจะเจอกันได้นะครับอาจจะได้เจอกันได้คุยกันแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นแล้วนะครับความปลอดภัยเนี่ยมันเข้มงวดกว่าเดิมเยอะมากๆทำให้วันนั้นเนี่ยตัว Travis Kelce ครับก็ไม่ได้เจอ Taylor Swift และเขาก็ไม่ได้ส่ง Friendship Bracelet ให้กับเทเลอร์ด้วยครับพอไม่ได้เจอกับเทเลอร์นะครับไม่กี่วันต่อมาเนี่ยทราวิสก็เอาเรื่องนี้ครับมาเล่าให้กับคนทางบ้านฟังผ่านพอดแคสต์ครับที่เขาเนี่ยคุยกับพี่ชายที่ชื่อว่าเจสันนะครับตัวทราวิสเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยชอบเทเลอร์มากๆครับแต่ว่าคงจะไม่มีวาสนาที่จะได้เจอกันครับทราวิสเล่าแบบนี้ครับเขาบอกว่าผมผิดหวังที่ไม่ได้เจอเธอบางทีเนี่ยเธออาจจะต้องการเก็บพลังเสียงของเธอไว้เพื่อร้อง 44 เพลงของเธอในคอนเสิร์ตต่อไปซึ่งผมก็เสียใจนะที่ผมไม่มีโอกาสได้ส่งกำไลที่ผมทำเองให้กับเธอสิ่งที่เราเห็นชัดเจนจากพอดแคสต์ในวันนั้นนะครับก็คือตัว Travis Kelce เนี่ยเขาประกาศให้ทั้งโลกรู้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยชอบ Taylor Swift นะครับเทเลอร์เนี่ยคือคนที่เขาปลื้ม ชอบก็บอกตรงๆว่าชอบไม่ต้องมีอะไรมาปิดบังครับ ซึ่งความตรงไปตรงมาของฝ่ายชายเนี่ยที่เปิดเผยตรงๆว่าชอบแบบนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเชยครับแต่ว่าก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลยครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นวิธีการที่น่ารักดีครับสื่อมวลชนที่สหรัฐนะครับกล่าวชมทราวิสว่าเฮ้ยการเข้าหาตรงๆแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันก็ดีนะเท่ดี ชอบก็ชอบไม่ต้องมากักนะครับคือไม่ต้องมาเล่นเกมทายใจกันเหมือนกับเซเลบคนอื่นๆครับทีนี้เนี่ยพอมีข่าวว่าทราวิสปลื้มเทเลอร์ใช่ไหมครับคนอเมริกันจำนวนมากครับก็เชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยคบกันไปเลยครับเพราะทุกคนเนี่ยเห็นทราวิสมาตลอด 10 ปีที่เล่นอเมริกันฟุตบอลนะครับและก็รู้ว่าเฮ้ยนี่เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งนะครับเป็น Family Man ถ้าเกิดเทเลอร์ สวิฟต์เนี่ยได้เจอกับผู้ชายดีๆสักคนเนี่ยต้องบอกว่าทราวิสคือตัวเลือกนั้นแหละครับตัวอย่างเช่นเอรินแอนดรูนะครับนักข่าวกีฬาของช่อง Fox เนี่ยเคยพูดไว้ว่าเทเลอร์เราไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันก็จริง แต่เชื่อคำแนะนำของฉันหนึ่งอย่างได้ไหม ลองไปเดทกับผู้ชายคนนี้ดูสักครั้งเถอะทำเพื่ออเมริกาสักครั้งหนึ่งนะ ทีนี้ครับในเวลาต่อมาเนี่ยตัวเทเลอร์ก็มีโอกาสได้ฟังพอดแคสต์ครับที่ทราวิสเนี่ยบอกว่าชอบเธอใช่ไหมครับ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยพอฟังแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงใช่ไหมครับ แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือตัวเทเลอร์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยเธอชอบนะ ความโอ s คูลการตรงไปตรงมาชอบก็บอกว่าชอบแบบที่ทราวิสทำครับ ในเวลาต่อมานะครับตัวเทเลอร์ทราวิสและก็พี่ชายเจสันเนี่ยได้มานั่งคุยกันในพอดแคสต์ New Heights นะครับซึ่งตัวเทเลอร์เนี่ยอธิบายถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดมากขึ้นนะครับเทเลอร์ สวิฟต์เนี่ยกล่าวถึงทราวิสนะครับเธอบอกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้บ้าหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการทักทายหรือว่ามาเจอกันแบบทั่วๆไปด้วยซ้ำตอนที่เขาพูดในพอดแคสต์ฉันก็ไปถามกับผู้จัดการว่าทราวิสได้ติดต่อมาขอเจอหรือเปล่า ปรากฏว่าเขากับแพทริกมาโฮมส์ก็ลงลิฟต์กันมาหาง่ายๆแบบนั้นเลย และสุดท้ายก็ไม่ได้เจอกัน แต่พอเขาทำแบบนั้น ฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอยู่ในหนังยุค 80 ของผู้กำกับจอห์นฮิวจ์อารมณ์เหมือนเขายืนอยู่หน้าบ้านฉันแล้วตะโกนขึ้นมาให้ได้ยินว่า ผมอยากไปเดทกับคุณ ผมทำ friendship bracelet ให้คุณแล้วนะ คุณอยากไปเดทกับผมไหม ซึ่งฉันก็คิดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เขาเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเอาจริงๆนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ฉันจินตนาการมาตลอดตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแล้ว อยากให้มีคนมาทำให้แบบนี้ และการเขียนเพลงของฉันก็ชอบจะมีภาพแบบนี้ในหัว ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น โดยพี่ชายเจสันเคลซี่นะครับก็มีการแซวทราวิสว่า เฮ้ยทราวิสเนี่ยเป็นพวก typical Kelce นะครับหรือว่าไปดื้อๆ ไม่มีชั้นเชิง จีบมันต้องโต้งเลยครับในสไตล์ของครอบครัวเคลซี่ครับซึ่ง Taylor Swift เนี่ยเธออธิบายต่อครับว่าการจีบแบบดื้อๆ จีบแบบตรงๆ แบบนี้แหละ อาจจะดูหลุดโลกดีครับแต่ว่ามันก็ได้ผลครับ พี่ชายของทราวิสเจสันเคลซี่เนี่ยเคยถามเทเลอร์นะครับถามว่าคุณรู้ได้ไงว่าทราวิสเนี่ยไม่ใช่แค่คนบ้าคนหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดมองอีกแง่เนี่ยมีผู้ชายสักคนพูดจาผ่านสาธารณะแบบนี้ครับโดยสารภาพรักกันตรงๆขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ดูโรแมนติกไปเลยก็อาจจะดูน่ากลัวไปเลยนะครับเทเลอร์ได้ตอบครับเธอบอกว่าฉันมารู้ภายหลังว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนบ้าหลังจากที่มีโอกาสได้คุยกัน 2 ครั้งนะครับคือตัวทราวิสเนี่ยอยากรู้จักกับเทเลอร์จริงๆแบบคนปกตินะครับและที่สำคัญเนี่ยทราวิสสามารถทำให้เทเลอร์เนี่ยหัวเราะได้ทันทีหลังจากที่คุยกันด้วยบทสนทนาทั่วๆไปเท่านั้นครับเทเลอร์ สวิฟต์เนี่ยบอกว่าทราวิส เคลซี่เนี่ยคือ vibe booster นะครับหรือว่าคนที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวเนี่ยมันดีไปหมดครับหลังจากที่ Taylor Swift เนี่ยได้ดูพอดแคสต์แรกสุดนะครับที่ทราวิสเนี่ย สารภาพว่าชอบเทเลอร์นะครับ สุดท้ายเนี่ยเทเลอร์ก็เป็นคนทักเข้ามาหา และทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มคุยกันผ่านทางแชทนะครับ แล้วก็มาเจอตัวจริงกันครั้งแรกที่นิวยอร์กครับ ในการเจอกันครั้งแรกนะครับเทเลอร์ สวิฟต์ก็มีการพูดผิดนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องของอเมริกันฟุตบอลนะครับ คือเธอเนี่ยอาจจะดูบ้างก็จริง แต่ก็ดูแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าไม่ใช่คนในวงการกีฬา แล้วก็ไม่ได้ดูแบบซีเรียสขนาดนั้นครับ แต่ว่าทราวิสเนี่ยพอได้รับฟังสิ่งที่เทเลอร์พูดมาเนี่ยเขาก็สบายๆนะครับ ค่อยๆ อธิบายทีละเรื่องให้เทเลอร์เนี่ยได้เข้าใจมากขึ้น เช่น การทำ first down คืออะไรครับ เรื่องของการลากโซ่ของกรรมการที่จะพิสูจน์ว่าเฮ้ยระยะ 10 หลาขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ขึ้น down ใหม่เนี่ยมันเป็นแบบไหนมันทำยังไง รวมถึงตำแหน่งการเล่นของเขาเนี่ยที่เรียกว่าปีกในหรือว่า tight end เนี่ยมันเล่นแบบไหนทำหน้าที่อะไรในสนามครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตัวเทเลอร์เนี่ยเธอประทับใจมากนะครับ เธอบอกว่าเฮ้ยทราวิสเนี่ยเป็นคนที่รับฟัง แล้วก็อธิบายได้ดีมากๆ ไม่ได้มองว่าเทเลอร์เป็นผู้หญิงแล้วก็แบบไม่เข้าใจเรื่องกีฬาถามอะไรไม่ค่อยฉลาดนะครับ คือทราวิสเนี่ยไม่เคยคิดแบบนั้นครับ คือในโลกของเราเนี่ยมันจะมีผู้ชายบางประเภทนะครับที่จะมี question กับผู้หญิงในเรื่องของกีฬานะครับ เช่นแบบเฮ้ยเรื่องแค่นี้เนี่ยเรื่อง basic แค่นี้เกี่ยวกับกีฬาเนี่ยแค่นี้คุณก็ไม่รู้หรอนะครับ แต่ว่าทราวิสเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นนะครับเขาเห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความสนใจหลากหลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดอีกคนนึงไม่รู้เขาก็แค่อธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร มันก็ง่ายๆแค่นี้เองครับ เรื่องที่คุยกันเนี่ยก็เช่น นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลเนี่ยจะมีความลำบากคือต้องระวังคู่แข่งเนี่ยที่หนักกว่า 300 ปอนด์ไล่อัดนะครับจนได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าฝั่ง pop star อย่างเทเลอร์เนี่ยเธอก็บอกว่าเฮ้ยเธอเองก็มีความลำบากเหมือนกันจากการใส่ส้นสูงเต้นบนเวทีนะครับทั้งสองคนเนี่ยแลกเปลี่ยนกันครับเรื่องของการทรมานร่างกายตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่จุดสูงสุดนะครับซึ่งไปไปมาๆเนี่ยก็สามารถคุยกันได้อย่างราบรื่น บทสนทนาเนี่ยเพลิดเพลินกว่าที่คิดครับทีนี้เนี่ยเมื่อบทสนทนาครั้งแรกเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยมันก็นำไปสู่step ต่อไปนะครับทั้งคู่สร้างความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะครับคือทราวิสเนี่ยก็มีโอกาสครับได้รู้จักเทเลอร์มากขึ้นในมุมอื่นๆ มากกว่าแค่เป็น pop star บนเวทีนะครับคือตัวทราวิสเนี่ยเขาบอกว่าชอบเทเลอร์ที่รักครอบครัวนะครับและให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับแรกมากยิ่งกว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้นครับหลังจากที่มีโอกาสได้ออกเดทกันนะครับทราวิสเขาบอกว่าเฮ้ยเขา happy มากที่มีโอกาสได้มาเดทกับซูเปอร์สตาร์อย่างเทเลอร์นะครับและก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคือผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกครับทราวิสกล่าวนะครับเขาบอกว่าคุณว่ามันบ้าคลั่งแค่ไหน ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทำให้คนมาดูคอนเสิร์ตหลายหมื่นคนใน stadium ได้ลุกเป็นไฟ และมาวันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้นั่งคุยกับเธอลำพัง2คน เราคุยกันมากมายหลายต่อหลายเรื่อง ราวกับว่ารู้จักกันมานานแล้ว หลังจากการพูดคุยกันผ่านแชทนะครับและก็มีการออกเดทกันที่นิวยอร์กนะครับทีนี้เนี่ยทราวิสก็เอ่ยปากชวนเทเลอร์ครับให้มาชมเกม NFL ที่สนาม Arrowhead บ้านของ Kansas City Chiefs นะครับวันที่ 24 กันยายน 2023 นะครับ เกมที่ Kansas City Chiefs เนี่ยเจอกับ Chicago Bears ครับ ปรากฏว่าเทเลอร์เธอมาจริงๆนะครับ เธอมาเชียร์ทราวิสนะครับ โดยนั่งอยู่ box VIP ร่วมกับคุณแม่ของทราวิสก็คือดอนน่าเคลซี่ครับ ทั้งที่ตัวเทเลอร์เนี่ยเธอมีงานเยอะมากๆนะครับ แต่ว่ายังสามารถจัดสรรเวลามาดูทราวิสแข่งได้นะครับ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่า 2 คนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่พิเศษบางอย่างต่อกันครับสำหรับในเกมที่แคนซัสเจอกับชิคาโกแบร์นะครับเกมนั้นเนี่ยทราวิสก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเมื่อเขาเนี่ยสามารถทำทัชดาวน์ได้นะครับทีนี้เนี่ยเมื่อทราวิสเนี่ยทำทัชดาวน์ได้ครับกล้องก็จับภาพไปที่เทเลอร์นะครับที่เชียร์อยู่บน box VIP นะครับเธอตะโกนร้องเชียร์อย่างมีความสุขมากๆครับหลังจากมีข่าวลืออยู่สักพักนะครับให้เดาใจว่าเฮ้ยสองคนนี้เนี่ยคบกันจริงหรือเปล่าวันที่ 14 ตุลาคม 2023 นะครับทุกอย่างก็ชัดเจนครับเมื่อทั้งสองคนเนี่ยไปร่วมรายการ Saturday Night Live ครับที่นิวยอร์กและช่างภาพเนี่ยเห็นพวกเขาจับมือกันเป็นครั้งแรก ซึ่งถึงตรงนี้ก็ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับว่าทั้งสองคนเป็นแฟนกันชัวร์ๆครับสำหรับสิ่งที่ Taylor Swift เนี่ยเธอประทับใจในตัว Travis นะครับก็คือการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาเนี่ยชอบเธอจริงๆ แบบไม่มีกั๊กไม่มีแอบพูดตรงๆต่อหน้าสาธารณชนเลยนะครับจีบก็บอกให้รู้ว่าจีบครับซึ่งความตรงไปตรงมาและไม่ซับซ้อนนะครับคือเสน่ห์ครับที่ทำให้เทเลอร์เนี่ยชอบผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่า Travis Kelce ครับปัจจุบันนะครับเทเลอร์กับทราวิสเนี่ยก็คบกันมาแล้ว 2 ปีนะครับยังคงรักกันดีไม่มีทีท่าว่าจะเลิกรากันแต่อย่างใดครับครอบครัวของทั้งคู่เนี่ยชอบกันนะครับขณะที่แฟนๆของเทเลอร์ก็ชอบทราวิสด้วยครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีเรื่องด่างพร้อยอะไรเลยครับทราวิสเนี่ยเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับเขาเนี่ยรวยอยู่แล้วดังอยู่แล้วเป็นระดับแชมป์ซูเปอร์โบว์ครับคือคุณเนี่ยรู้แน่ชัดเลยครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยคบกับเทเลอร์เพราะว่าอยากอยู่ด้วยกันแค่นั้นเลยครับไม่มีเจตนาแอบแฝงครับเช่นเรื่องของการต้องการจะเกาะเทเลอร์ดังนะครับสำหรับในปัจจุบันเนี่ยทราวิส เคลซี่ก็ยังคงเทิดทูนเทเลอร์อยู่เช่นเดิมนะครับเขาพร้อมที่จะ support เธอทุกเรื่องขอแค่เทเลอร์บอกมาครับและที่สำคัญเนี่ยเขาอยากให้เทเลอร์เนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งกว่านี้ครับอยากให้ครองใจคนทั้งโลกให้ได้ยิ่งเธอเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่เขาในฐานะคนรักก็ยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจมากขึ้นเท่านั้นครับหลังจากคบกันได้นานพอสมควรนะครับทั้งคู่ก็เตรียมจะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความรักที่มาไกลที่สุดของคนทั้งคู่แล้วละครับสำหรับเรื่องของ Travis Kelce กับ Taylor Swift นะครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่านักอเมริกันฟุตบอลครับกับนักร้องสาวป๊อปสตาร์อาจจะดูเหมือนอยู่คนละโลกก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดคนสองคนเนี่ยคุยกันรู้เรื่องสักอย่างและพยายามเข้าใจในตัวตนของกันและกันแล้วก็ต่อให้มีความสนใจต่างกันหรือว่าทำงานต่าง field กันแค่ไหนนะครับสุดท้ายก็สามารถจับมือเดินไปด้วยกันได้อย่างแน่นอนครับนี่แหละครับคือเรื่องราวที่น่ารักมากๆของคู่รัก2วงการนะครับ Taylor Swift กับ Travis Kelce นะครับเริ่มต้นจากแบบการไปตรงๆเลยครับชอบก็บอกให้รู้ว่าชอบนะครับและพอชอบก็เริ่มจีบครับก็อาจจะเป็นดูวิธีที่แบบตรงไปตรงมาแล้วก็เรียบง่ายนะครับแต่สุดท้ายก็ได้ผลนะครับตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังจะแต่งงานกันเป็นสามีภรรยาคู่ใหม่ของวงการนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ในสัปดาห์นี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่องของเราเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.